ตู้เย็นไม่เคยขาดเลยกับสิ่งนี้ นั่นก็คือหม่าล่าเลยค่ะ ใครเป็นสายหม่าล่าฮีลใจบอกเลยต้องมีติดตู้ ซึ่งหนึ่งในตัวที่ดีมจะมารีวิวแล้วก็บอกต่อว่าอร่อยนะคะ
ซึ่ง
แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป่าเป้ยหม่าล่า เซตที่ดีมจัดมาจะเป็นเซตเล็กนะคะ ในเซตก็จะมีตามนี้เลยนะคะทุกคน เห็ดหอมเต้าหู้พริกหม่าล่า น้ำจิ้มแล้วก็เส้นค่ะ
น้ำ
ก่อนอื่นเริ่มแรกนะคะ วิธีทำให้อร่อยอร่อยก็ต้องคั่วน้ำพริกให้หอมก่อน ส่วนตัวยี่ห้อนี้บอกเลยค่ะว่าน้ำซุปเขาสามารถซดได้หอมหอมระดับความชาลิ้นบอกเลยค่ะว่ากำลังดี
ก่อน กิน ระ
เมื่อคั่วน้ำมันหม่าล่าเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำไปประมาณนี้ค่ะ
ดี
แล้วหลังจากนั้นก็เติมของที่เขาอยู่ในซองมาเลยตัวเส้นของยี่ห้อนี้นะคะ
ตัว
แนะนำว่าถ้าต้มไปสักแป๊บหนึ่งให้คลี่ออกค่ะ จะทำให้เราได้กินเส้นที่นุ่มแล้วก็ไวขึ้น หลังจากนั้นเราก็เติมเนื้อเติมหมูอะไรตามปกติที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีในเซตนะ ต้องซื้อมาต่างหากนะ ใส่รวมๆกันไปแบบนี้เลยใครที่ชอบหม่าล่าสไตล์ซดได้กินได้ไม่เผ็ดไม่แสบจนเกินไปแนะนำตัวนี้ยี่ห้อนี้เล็กทานได้สองคนกำลังดีใครเป็นสายหม่าล่าฮีลใจนะคะ
ค่ะ เซต ค่ะ
บอกเลยต้องลองยี่ห้อนี้